เอาคงแน่มาเอาผม
จงหนวดจงเขา
ยึดเรื่องได้แล้ว
คือเป็นคนชอบคนที่เอาหกนิ้วหน้าลงอ่ะมันจะดูหน้าเด็ก
แล้วที่เสียกระเป๋า ได้ไหนล็อกรถวะ
อยู่แล้ว
มันจะดูแบบเป็นเด็กแบบยิ้มน่ารักใสๆอะไรอย่าง
ไม่ได้ล็อก
แล้วก็มีหนวด
เงี้ย ฮะ
ก็เอาหมอนมานั่ง
โอ้ยหนูเอาไว้บนหลังตู้
แล้วก็จะเอา
หมอนนี่
เย็น
จงหนวดมาอย่างนี้
พระเจ้าไม่ไหน
แล้วก็ลงมาอย่างนี้
แต่ก่อนอ่ะเวลาที่เราชอบอะไรเขาก็จะทำแต่เดี๋ยวนี้เวลาอะไรไหนที่เราชอบเขาจะไม่ทำเขาจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามตลอด
ก็ นี่
เนี่ยคือหนูบอกอ่ะแยกตามตะกร้า
หนูโอ้ยพี่ลาดหนูไม่ได้เว้า
แล้วพี่ฉีก
บ่มีผู้ใดเว้าเรื่องขอแต่งงานจ้าความ
ที่ล่างเราผู้เดียว
ข้าเจ้าเขียนแบบใดเอาแบบพาดหัวข้าวจนหนูสิได้ผัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> พาดหัวข้าวขอแต่งงานกันเลยเนี่ย ทุกสำนักทุกเพจพร้อม
พอนี้ใช่ไหม
คนสูงอายุก็กินได้ถ่ายปกติ
พี่ก็ต้องคอยดูว่า เราใช้อะไรที่ร่างนี้
คนสูงอายุกินได้ค่ะอายุแบบว่า
แล้วเราก็ติ๊กเลย
60 70 90
92 92ก็ยังกินได้เลยของแม่ของ
ใช่เนี่ยพี่เขาแบบพ่อเขาเป็น
พ่อเขาเป็น
ถ้าไลฟ์
92ย่าเหรียญของตี
แล้วพวกหนูจะบอกว่าเราใช้อะไร
นั่นแล้ว บางวันมือต่อมาแบบว่าหนูเหรียญของแล้วแบบ
แล้วพอเรา
แม่แล้วครบ 6 เดือนแล้วบัดนี้ไปเขาไปพาดหัวข้าวว่าถึงขอแต่งงานน้องก็สว่าเหรียญของ
เบอร์เสร็จ เรา ดูแล้วก็มาแพ็คเนี่ย
เออเออเออออกฮ้อน
เออสีเข้ม
ออกฮ้อน
เออ
ช่วงจะเรียนแบบ
ออกฮ้อนอยากหลับ
แฟนคลับผู้ชายน้องย่าหายหมดจริงๆหนูไม่ค่อยมีแฟนคลับผู้ชายเลยนะเนาะตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะพี่มินนี่เนาะ
ผมก็ไม่มีเคยมี
มีแต่แฟนคลับผู้หญิง
ไม่เออมีแต่ผู้หญิงพวกลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่นี่มีเลย
ผมก็ไม่เคยมีแฟนขับผู้หญิงเพิ่งมามีแฟนคลับผู้หญิง
พวกสารพัดสีนี่
มีแต่แฟนคลับผู้ชาย
ไม่
ใช่
ได้ไม่ต้องมีแต่
ไล่ม้วนให้พี่เบิ่งดู
บอกไว้ให้เดี๋ยวค่ะ พี่ต้องไปดูอันของย่านะสตอรี่ย่าเขาจะเป็นเจ้าแม่
คือคำใบ้มีหลายคำค่ะแต่คำค้นหาขึ้นชื่อหนู ตอนในคลิปนั้นก็เลยแบบ โอ้โหเต็มๆแล้วก็ ท็อปเมนต์ก็คือคนที่ใบ้เป็นชื่อหนู
พี่ไม่นี่จำมามีเจ็ดตะกร้า
ไปย้อนดูคุยแซ่บโชว์สวยหล่อมาสุกันมากโลกออกทีวีเหรออาจารย์ขอบคุณค่ะ
เจ็ดตะกร้า ใช่เจ็ดตะกร้านอกเหนือจากนั้นก็คือแยก เป็นกองใหญ่ๆแยก
น้องขอยบ่ทันแต่งงานเด้อหายอารมณ์มาขอยูแมน
พี่ เวลาแยกออกดูแบบมันสิจำมามีเจ็ดตะกร้าคือ
ท่านได้มีผู้ใดขออยู่มาว่าถือขอแต่งงานแล้ว
สามกล่องอ่ะหนูจะทำเรียงไว้แถวข้างล่าง ที่เป็นเศษสามกล่องถ้าเซตหนึ่งกล่องมันจะเรียงข้างบน เนี่ยน่าจะได้เนี่ยตะกร้า
หอมกันดูอหย่างล่ะพี่ล่าก็สิหอม
แถวข้างล่างมีคะรสชาติ
หอมแก้ม
กัน
เมลอนสามสตรอเบ
ดูดู
ร่ายมนแต่
อรี่สามรวมกันเป็นเจ็ด
ไล่มน
หน้าหนูเป็นอุ๊ยหนูไปลงหน้าท้องดูนั่นเดหนูไปวัดดูหนูไป
แม่ สามเสีย แล้วก็ อันนี้เขามีสามรสชาติเป็นบออย่างละหนึ่งกล่อง
มูดูหลายจะสั่นละลงท้องอยู่พอเซาเขาก็เลยว่าหนูเล่นของซ้ำ
เมลอนสองกล่อง
คือของเอาน้ำแดงมาไหว้อะไร
หนึ่งกล่องอันนี้ดอกสุดคุ้ม
ใส่เหล้าพร้อมเป๊ปซี่พร้อมโซดาพร้อมด้วย
ผู้ใด
เซตสุดคุ้ม
คนเล่นของยังสิกินน้ำแดง
คะรสชาติแบบ
เอาไว้เขากิน
แบบเฉพาะแบบ
รักกูลงกูเต <laughs>
อยาก รวมกันไหม เอารวมกันไหม
หมายถึง ไม่
พี่ล่าเหงาเด็กหนูว่า
นี่ ว่าสีนี้
ถ้าเล่นของได้เสกอาโลมาแจก FC บังดู
นะ เราจะแยกอย่างนี้คะรสชาติเมลอนสามสตรอเบอรี่3คูณ3 เสร็จ
ท็อปเมน ก็มั่นเกินบอกย่าเลย
อีกว่า อันนี้หนึ่งกล่อง
ใช่ท็อปเมน
แมน
สตรอเบอรี่หนึ่งกล่อง
ไม่ใช่คือ
แมน
อันนี้เซตสุดคุ้มครับรสชาติ
บางคนอ่ะเคยไปฟังในรายการ The Ghost มา
เซตสุดคุ้มเมลอนสาม
นะคะ บางคนไปฟัง The Ghost มาคือตอนนั้นน่ะนี่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อันนี้เซตสุดคุ้มสตรอเบอรี่สาม
แมน
ประมาณปี 60 น่ะคือโดนกันแบบหนักหน่วงมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกสอง
เอาทำตรงนี้เขา
จริงๆ
อ๋อ
กับว่า
มันโดน
อ๋อไม่
ต้องแยก
แบบ
อีกสองคือ
มันโดนในเรื่องของ
ไม่
ไม่ใช่
สิ่งที่มองไม่เห็น
ตดตี
แต่ตอนนั้นน่ะคือจ
เมลอนสามเออ
ตดเหม็นเนี่ย
ำไม่ได้
ชาติ
คือหนูจำไม่อะไรไม่ค่อยได้นะทุกคนว่าโดนยังไงบ้าง
มีสามกล่อง
อยากแก้ตัวนะ <laughs> ใครเห็นน้องย่าต้องหลงด้วยความสวยแล้วขอบคุณค่ะ
เมลอนอันนี้ เมลอนหนึ่งกล่อง
คือตอนปี
นั่นแหละเห็นว่ามันสิมีมาเรื่อยๆถ้าบ่มีเขาก็สั่งมา
60 น่ะ โดนหนักมากแล้วก็เป็นสิ่งที่โอ้หนูอยากเล่าอ่ะแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแล้วก็เล่าไปก็จะหา
หนึ่งกล่องสตรอเบอรี่
สิ่งที่มองไม่เห็นและ
ว่าเพ้อเจ้อ
สตรอเบอรี่
สัมผัสได้ก็คือตดนะครับ จริง
<laughs>
รู้ทันทีเลยแล้วก็แตกวงแตกพร้อมกันนะ
หนึ่งสามกล่อง แต่ว่าคุณเมลอนสามกล่องเอาไป
ถ้าตอนนี้ก็วงก็แตกกับทายาตดนี่
เขาไม่ได้โตดเหม็นเด้อคน
เมลอนใช่ไหม
แมน
โตดเหม็นคือคนบ่ขี่
เนี่ยเซตอันนี้คือเซต
อ๋อ
มีแต่เพิ่นนั่นแหละ
สามกล่อง
เออ
นะ
แล้วก็อันนี้คะก็คืออย่างละหนึ่ง
โตดอักผ้าห่มอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่เซตสามกล่องอ๋อสุดคุ้มสุด
คนสวยใครเห็นก็หลงขนาดไม่พี่ออกขอบคุณ
แมน
คุ้มก็
ค่
สามกล่อง
คือสามกล่อง
ะพี่เชื่อนะชอบฟัง
ที่ จำแค่ว่าเนี่ยเขาอ่ะมีสามรสชาติ
The Ghost เราไป
ก็คืออันเนี้ยเป็นเซต 450
The Ghost นี่ไม่มั่นใจว่าได้เล่าตอนที่ตัวเองแบบ
อันเนี้ยคืออย่างละรสชาติก็คือมีสามตะกร้าสุดคุ้มแบบมีหนึ่งกล่องอย่างเงี้ย
ไปบนรถกับแม่แล้วแบบ แล้วไม่ได้สติแล้
เขาสีแพ็ค
หนึ่งกล่องคูณ
วกรีดแล้วอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าได้เล่าไหมแต่ว่า
ใช่เราต้องแพ็คเลย
หนึ่งกล่องคูณ
มูไนท์
หนึ่งกล่องคูณ
ได้เล่ารายการมูไนท์หนึ่ง
รสชาติ
มูไนท์ The Ghost เนี่ยเพิ่งเล่าไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว
สตรอเบอรี่สาม
แต่มูไนท์อ่ะเล่าไปประมาณ4 ปีแล้วมูไนท์อยู่ใน YouTube The Ghost ก็ YouTube เหมือนกัน มูไนท์จะเป็นอีก part แรกมูไนท์คือ
หนึ่งกล่องสตรอเบอรี่
part แรกที่โดนแล้วก็ The Ghost คือ part 2ที่เป็นเหตุการณ์ถัดมา
วันนี้เขาก็มาเช็คว่าประมาณว่า
part สามนี่
ถูกบอ
เลขข้างหน้า
ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบ
มี part ต่อไหม
จริงไหมอะไรเงี้ย
เอาไปมูไนท์ตอนไหนนานแล้วพี่ล่าประมาณปี60ช่วงที่โดนใหม่ๆเลยที่แบบสติยังแบบคืนมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
หนูสิจำตะกร้าก่อน แบบว่าจำตะกร้าก่อนถ้านอกเหนือจาก
บ่วง
ที่มันมีอันนี้ก็หนูจะแยกอีกกล่องนึงแบบว่า
ไป ตอนนั้นม
มันเป็นออเดอร์มั่วสมมติ
ีพี่มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัย
มี
ไหมตอนนั้นจำไม่ได้
มีเมลอนหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่งอย่างเงี้ยหนูจะแยกกล่อง
ย่า 30 นี่
นินทับ
บางทีมันมี อะไรนะ
30 นี่
คูณมาเหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันมีแบบว่าเซรั่มกันแดดต่างๆเงี้ยมันก็จะแยกว่าตัวนี้
อ๋ออีกแล้วเหรอ อยุธยา
มันก็เลย
ปะ อยุธยาไหมอ่ะ
อันนี้เซตสุดคุ้มหนึ่งสอง
คอนเสิร์ต
อันนี้หนึ่งกล่อง คูณหนึ่งกล่องคูณหนึ่งกล่องคูณหนึ่งกล่อง
สนัน ไม่ใช่น้องย่าเขาว่าตกอับน้องย่าไม่ตกอับน้องย่าปังใช่แต่คือแบบ
เอาอันเล็กไว้
ตอนแรกอ่ะก็คือคิดว่าน่าจะว่าหนูแต่หนูไม่ได้ตกอับเราก็ไม่ต้องรับไงถูกปะล่ะ
ของแถมด้วย เวลาหนูแข่งหนูเสียออกนะเสีย
นักร้องโดนกันเยอะใช่ค่ะบางทีลมพัดลมเพ
ได้จับเลย
ลมพัดลมเพเราคือเราไม่ได้ไปว่าใครหรอกว่าทำหรือไม่ทำบางทีมันเป็นลมพัดลมเพตามอยู่
ลมเพ เคยได้ยินแต่ลมพัดใจเพ น้องพันหน้า
ย่ารวยพันล้านแบนตอนนี้แบบตอนนี้ชีวิตบ่ได้พังชีวิตบ่ได้แบบชีวิตบ่ได้แบบ คือพังไม่เป็นท่าที่เขาเขียนในเพจอะ พังแบบพังไม่คืนพังเกินเยียวยาอะไรเงี้ย มันบ่ได้แบบมันบ่ได้ขนาดนั้นนะ